SUZUKI SWIF GL Next มาพร้อมดีไซน์โดดเด่นชุดแต่งรอบคัน เพลิดเพลินไปกับจอทัชสกรีนขนาด 7 นิ้ว เทคโนโลยีหัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม Heartect เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่จะเต็มเรื่องความปลอดภัย สอบถามมาทดลองขับได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ สนุกกับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งกับกิจกรรม Reward Collection Season 9 แลกรางวัลได้มากมายจาก point สะสมได้นักเตะที่คุณต้องการเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีม เล่นแล้วจะยิ่งหลงรักที่ FIFA Online 4 เท่านั้น คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับแมนยูไนเต็ดทำได้ตามเป้า ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ซิตี้กราวด์2-0 ครับ เก็บคลีนชีทได้สำเร็จ ที่สำคัญคือขึ้นอันดับ 3 ในตารางพรีเมียร์ลีกครับแซงหน้านิวคาสเซิลด้วยคะแนนที่ห่าง 3 คะแนนครับยูไนเต็ดมี 59 นิวคาสเซิลมี 56 ทิ้งห่างสเปอร์อันดับ 5 เป็น 6 คะแนนนะครับ ต้องบอกว่ายูไนเต็ดทำได้ดีมากๆในเกมนี้ แม้ว่าเอริกเทนฮากจะเจอปัญหาหลายอย่างทั้งผู้เล่นบาดเจ็บนะครับลิซานโดรมาร์ติเนส ราฟาเอลวาราน เจ็บไปตั้งแต่เกมก่อนแล้ว วันนี้มาเซล ซาบิเซอร์เนี่ยเจ็บช่วงวอร์มนะครับ ทั้งที่มีชื่อเป็นตัวจริง ต้องใช้คริสเตียนเอริคเซ่นลงมาเลยตั้งแต่ต้นเกม วันนี้มีของรางวัลมาแจกพลพรรคผีแดงครับ ที่ติดตามช่องแมนยูสู้ตายด้วยดีเสมอมาให้กำลังใจทีมรักเคียงข้างกันนะครับ สิ่งที่แจกก็คือผ้าพันคอคริสเตียนเอริคเซ่นนะครับ ส่งตรงจากหน้าสนามโอลด์ทราฟอร์ดนะครับ มีหน้าเอริคเซ่นสองฝั่งนะครับ ซ้ายขวาแล้วก็มีชื่อตรงกลางคริสเตียนเอริคเซ่นยูไนเต็ด and เดนมาร์กนะครับ ก็ได้มาจากตอนที่ผมไปอังกฤษเชียร์แมนยูไนเต็ดที่โอลด์ทราฟอร์ดนะครับใครอยากร่วมลุ้นรางวัลฟังกติกาให้ดีให้ครบถ้วนทำให้ถูกต้องทั้งหมดนะครับ มี 3 ข้อครับ ข้อแรกคุณประทับใจอะไรในตัวคริสเตียนเอริคเซ่นมากที่สุด นับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับปีศาจแดงช่วงต้นฤดูกาลนะครับ กับสิ่งที่เขามอบให้กับทีม นี่คือคำถามแรกนะครับ ตอบมาได้เลยที่คอมเมนต์ด้านล่างทั้ง YouTube และ Facebook ที่ผมปล่อยวิดีโอนี้ไปนะครับ แต่ว่ารางวัลมีหนึ่งเดียวที่จะได้นะครับ อย่างที่2นะครับทำให้ถูกต้องด้วย คือท่านตอบคำถามจากทางไหนครับ YouTube หรือ Facebook ก็แชร์วิดีโอนี้นะครับไปที่ Facebook ส่วนตัวของท่านเปิดเป็นสาธารณะให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าท่านเปิดเป็นแค่ friend ผมจะไม่เห็นเช็คไม่ได้ อย่างที่ 3 คือกดติดตามนะครับให้เรียบร้อยทั้ง YouTube และ Facebook นะครับ ให้เวลาตอบได้ถึง 3 ทุ่มของวันจันทร์ที่ 17 เมษายนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีได้รางวัลผ้าพันคอคริสเตียนเอริคเซ่นส่งตรงถึงบ้าน มาดูเนื้อหาของเราวันนี้ครับ หลังเกมแมนยูชนะฟอเรสต์ยูไนเต็ดเปลี่ยน 11 ตัวจริงครับ ใช้วันบิสซาก้า แม็กควายลินเลิฟ และลาโลเป็น 4 เกมรับ ผู้รักษาประตูเป็นเดคาเหมือนเดิมครับ มิดฟิลด์ใช้คริสเตียนเอริคเซ่นลงมาที่ซาบิเซอร์เจ็บช่วงวอร์มนะครับ คู่กับพี่คาเซด้านบนเนี่ยเป็นอันโตนีบรูโน่ซันโชแล้วก็อองโตนีมักเซล ขออนุญาตพูดไล่เลียงไปทีละคนเลยนะครับไล่ตั้งแต่ตำแหน่งผู้รักษาประตูจนถึงกองหน้านะครับเพื่อทุกท่านเห็นภาพดาบิดเดคาเนี่ยวันนี้ออกบอลมีพลาดบ้างเหมือนกันในช่วงบอลยาวแต่ว่ามีออกบอลที่ทำให้เพื่อนได้เปรียบ ทะลุขึ้นมาด้านบนก็มีให้เห็นเช่นกันวันนี้นอตติงแฮมฟอเรสต์ไม่สามารถยิงตรงกรอบได้เลยจากโอกาส 6 ครั้งครับพี่เดย์แทบไม่ต้องเซฟมีจังหวะชกบอลลูกเตะมุมลูกฟรีคิกบ้างต้องบอกว่ายูไนเต็ดนั้นเสียเตะมุมบ่อยเกินไปครับถ้าจะหาจุดที่ต้องตำหนิบ้างนะครับแล้วก็เสียฟรีคิกง่ายเกินไปจุดนี้ต้องพัฒนาต่อเพราะถ้าเจอทีมที่เล่นฟรีคิกเจ๋งๆเนี่ยอาจจะโดนลงโทษได้โดยรวมเดแคทำได้ดีครับแล้วก็มีส่วนกับการเก็บ clean sheet ในเกมนี้แล้วก็เซตบอลจากแนวหลังพัฒนาขึ้นมามากแม้ว่าจะไม่ดีที่สุดก็ตาม แบ็คขวาโรนบริซาก้าเนี่ยผมต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆครับเป็นแบ็คที่พัฒนาขึ้นในเรื่องของเกมรุกทำให้เกมด้านข้างไหลลื่นมากขึ้นนะครับกล้าเติมเกมกล้าทะลุขึ้นมากล้าเข้าไปตรงกลาง สิ่งที่เทนฮากวางให้แบ็คสองฝั่งเล่นก็คือจังหวะที่ เพื่อนขึงเกมเนี่ยต้องเหยียบเข้ามาข้างในหน่อยครับเป็น inward full back เพื่อช่วยผู้เล่นในแดนกลางมีผู้เล่นในแดนกลางมากขึ้นแย่งบอลกลับมาครองให้ได้สิ่งที่แต่ทำได้ดีในวันนี้นอกเหนือจากบิซาก้ารวมถึงคนอื่นๆด้วยแล้วเนี่ยก็คือการแย่งบอล2กลับมาครองนะครับส่วนแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับต้องบอกว่าวันนี้มีฟอร์มที่โอเคระดับหนึ่งแม้ว่าจะมีจุดผิดพลาดอยู่บ้างจังหวะจ่ายบอลเสียครึ่งแรกนะครับจ่ายบอลแล้วไม่ตรงบิซาก้าเป็นจุดที่แฟนๆน่าจะรู้สึกว่าอยากให้กัปตันพัฒนาต่อไปจังหวะที่เขาพลาดไปก็ไม่ถูกลงโทษอะไรครับมีโดนใบเหลืองไปก็สุ่มเสี่ยงต่อการโดนใบแดงช่วงครึ่งหลังเหมือนกันแต่ก็เอาตัวรอดมาได้แม็กควายควรจะดีกว่านี้ ให้ดีขึ้นอีกครับเพราะว่าถ้าเกิดสุดท้ายแล้ว วารานกลับมาหรือสโลมาเตสกลับมาฤดูกาลหน้าเนี่ยเขาก็ต้องตกเป็นตัวสำรองอีกถ้าฟอร์มแบบนี้นะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องใช้แม็กควายไปก่อนในช่วงที่ขาด2คนนั้นไปแต่ก็ต้องยอมรับว่าฟอเรสต์ไม่ได้มีเกมรุกที่น่ากลัวมากนักครับพวกเขามีตัวรุกที่ไม่ได้อันตรายมากรวมทั้งมิดฟิลด์ที่ขึ้นเกมมาแล้วก็ไม่ได้ดุดันเท่าไหร่วิกตอร์ลินเดเลิฟเป็นคนที่เล่นดีที่สุดในแผนเกมรับสำหรับมุมมองผมนะครับจังหวะชิงบอลแรก ที่ทุกคนเคยเป็นห่วงกันลินเดเลิฟทำได้ดีมากเมื่อเขายืนอยู่ทางซ้ายเป็นเซนเตอร์ตัวซ้ายเนี่ยลินเดเลิฟจะฉกบอลแรกได้ดีกว่าเซนเตอร์ตัวขวายังไงไม่รู้ครับผมรู้สึกว่าเวลาเซนเตอร์ตัวซ้าย แล้วลินเดเลิฟลงไปตำแหน่งนั้นเนี่ยเขาทำได้ดีกว่าการยืนเซนเตอร์ตัวขวาในมุมผมอาจจะเป็นเพราะว่า ฝั่งนั้นเนี่ย มีเอริคเซ่นอยู่ข้างหน้าเขาด้วยในการสกรีนบอลหรือเชื่อมบอลทำให้ลินเดเลิฟเล่นง่ายขึ้นแต่ต้องบอกว่าถ้าถามลินเดเลิฟวันนี้เนี่ยตัวเขาเองมีผลมากกว่าครับการสกัดบอลทีเด็ดที่ขาดจังหวะสุดท้ายช่วยทีมไว้นะครับออกบอลสั้นบอลยาวแกะ pressing คอย support ดาโลทางซ้ายส่วนแบ็กซ้ายอย่างเดโก้ดาโลที่วันนี้แปลกใจเหลือเกินที่เทนฮาก เลือกใช้เขาทั้งฝั่งนี้ครับ หลายๆคนไม่คาดคิดว่าจะใช้ดาโลไปยืนแบ็กซ้าย เพราะตั้งแต่อยู่ยูไนเต็ดมาช่วงเทนฮากคุมทีมเนี่ยเขาแทบจะไม่เล่นแบ็กซ้ายเลย แต่วันนี้ทำได้ดีมาก ถ้าไม่นับจังหวะที่ไปเลี้ยงยาวท้ายครึ่งแรกแล้วโดนเอโวนิยี่เนี่ยวิ่งเข้ามายิงข้ามคานนั้นเป็นจุดผิดพลาดที่ต้องบอกว่าต้องยกระดับขึ้นมาอย่าให้โดนลงโทษได้ครับ สิ่งที่ต้องชมเทนฮากส่วนหนึ่งก็คือว่าเขากล้า drop มาเลเซียที่พลาดไปในเกมเซบียาให้ไปพักเลยครับ ให้ดูเพื่อนเล่นไม่ต้องลงมาในเกมนี้ไม่มีชื่อสำรองด้วยซ้ำเป็นการลงโทษว่าคุณเล่นให้ยูไนเต็ดคุณจะผิดพลาดแบบนั้นไม่ได้นะครับ ก็ต้องไปรอกลับสู่ทีมในโอกาสหน้าไปสำหรับมาเลเซีย ดาโล วันนี้นอกจากเติมเกมได้ดีแล้วเชื่อมกับซานโชได้ดีแล้วมีประตูลูก 2-0 ปิดกล่องด้วย ก็เป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งของดาโลตำแหน่งแบ็กซ้าย และทำให้เกิดการแข่งขันภายในทีมครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นตำแหน่งไหน ถ้าอีกคนหนึ่งเล่นได้ก็พร้อมจะเสียตำแหน่งได้เหมือนกัน มาถึงแผงด้านกลางครับคาเซมิโร เอริคเซ่น แล้วก็บรูโน่ต้องบอกว่าลงตัวมากๆหลายคนคิดถึง 3 คนนี้ครับ เป็น shape ที่อยากให้เล่นร่วมกัน เพราะว่าเราขาด 3 คนนี้เล่นพร้อมกันมาหลายเกมมากแล้วครับ แต่ว่าใครจำกันได้ต้นฤดูกาลพอ 3 คนนี้ลงเล่นด้วยกันกลางเราจะแน่นปึกมากขึ้น ไหลลื่นครับ ขึ้นบอลได้เนียนตา เกมรุกเกมรับละเอียด แล้วก็มีสมดุลที่ดี วันนี้ต้องบอกว่าการที่พี่คาเซเอริคเซ่นและบรูโน่เล่นร่วมกันเนี่ยทำให้กองหลังเนี่ยเจองานที่เหนื่อยน้อยลงด้วยครับ เพราะว่าแดนกลางสามารถครองบอลได้ต่อเนื่องบุกเข้าใส่ แผนเกมรับก็แค่รอจังหวะที่ฟอร์เรนบุกขึ้นมาแล้วก็ช่วยแดนกลางนะครับคาเซมิโร่อาจจะไม่โดดเด่นถึงขั้นที่ทุกคนคาดหวังเอาไว้ แต่ก็เป็นเกมที่เขาช่วยทีมได้เยอะครับ มีจังหวะสอดขึ้นไปข้างบนบ้างครับ โดยเฉพาะเปิดบอลให้มักเซลลูกมงเกือบจะเป็น 2-0 แต่ว่าน่าเสียดายที่อองโตนี่นั้นมงหลุดกรอบไป คาเซมิโร่จะยืนต่ำหน่อยในวันนี้ครับ เป็นตัวสกรีนหน้าแผงเกมรับไม่ได้เติมสูงขึ้นมามากนัก แล้วก็ช่วย delay เกมในจังหวะสำคัญ แย่งบอลคืนมา พอเอริคเซ่นลงมาเนี่ยก็ส่งเสริมซึ่งกันและกันครับทำให้คาเซมิโร่เล่นง่ายขึ้นด้วย รอจังหวะเก็บกินแล้วก็จุดเด่นของเขาคือการตัดบอลที่ยอดเยี่ยม การได้คริสเตียนเอริคเซ่นลงมาเป็นตัวจริงนะครับ ก็ต้องบอกว่าทำให้ยูไนเต็ดมีแดนกลางที่สมดุลมากๆ ขึ้นบอลได้ไหลลื่นนะครับ ให้บอลสั้นบอลยาวแม่นยำ จังหวะสอดประสานกับบูโน่กับซานโชมักเซล แล้วก็คุมพื้นที่หน้า ลินเดเลิฟนะครับ ต้องบอกว่าเอริคเซ่นมีส่วนมากๆที่ทำให้ทั้งฝั่งของซานโชแล้วก็ดาโลเนี่ยขึ้นเกมได้ต่อเนื่องด้วย บอลที่เอริคเซ่นจ่ายไปแต่ละลูกเนี่ยทำให้เพื่อนได้เปรียบครับ เพื่อนทะลุขึ้นไปได้ แล้วก็มีจังหวะที่สร้างสรรค์โอกาส บางครั้งเอริคเซ่นก็ถอยลงไปยืนต่ำช่วยแม็กควายกับลินเดเลิฟในการเซตบอลด้วยนะครับทำให้บอลจากหลังไปกลางกลางไปหน้าเนี่ยไหลลื่นมากขึ้นนะครับต้องบอกว่าเอริคเซ่นกลับมารอบนี้แฟนๆน่าจะอุ่นใจในแผงแดนกลางจริงๆ มาถึงฟอร์มของบรูโน่ แฟร์นันเดสที่ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆครับ น่าเสียดายที่ไม่มีชื่อทำประตูหรือแอสซิสต์ให้เพื่อนครับ แต่โดยเนื้อเกมแล้วบรูโน่มีประโยชน์มากๆ เกมรุกของทีมจังหวะเชื่อมกับอันโตนี่ทางขวา ซานโชทางซ้ายอยู่ไปทั่วสนามครับ ยิง ทำให้เคเลนบาสต้องเจองานยาก 2-3 ครั้ง แล้วก็เซฟปัดชนคานไปลูกหนึ่ง ต้องบอกว่าบูโน่นั้นเป็น key man สำคัญในเกมรุกจริงๆ ขาดใครได้ครับ แต่ก็อย่าขาดบูโน่นี่คือสิ่งที่แฟนยูไนเต็ดบางส่วนพูดอย่างนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าใครจะเจ็บ ไม่ว่าใครจะ แบนหรือใครจะยังไงบูโน่ยังเล่นต่อเนื่องทั้งฤดูกาลครับ เป็นนักเตะที่ฟิตมากๆคนหนึ่ง และทำให้แฟนอุ่นใจเมื่อเขาลงสนาม สำหรับจาดอนซานโชที่หลายคนให้กำลังใจครับ ต้องบอกว่าซานโชมีเกมที่ดีครับในเกมนี้ แต่ผมเชื่อว่าเขาจะต้องดีกว่านี้ได้อีก ถ้าอยากจะเบียดกับแรชฟอร์ดนะครับในกรณีที่แรชฟอร์ดหายเจ็บกลับมา จาดอนซานโชกล้าชนะ1-1มากขึ้นครับกล้าลุยกล้าเลี้ยงแหวกขึ้นไปเชื่อมกับดาโลได้ดี บางจังหวะเนี่ยเขาเอาชนะได้แล้วก็รอเพื่อนเติมขึ้นมาแล้วก็ combo เล่นร่วมกันเพื่อเจาะเนโก้วิลเลียมแบ็คขวาของฟอเรสต์นะครับแล้วลูกซานโชยิงพลาดไปบ้างหรือว่าจ่ายแล้วก็ติดกองหลังหลุดกรอบออกไป แต่การสร้างสรรค์โอกาสของเขาเนี่ยกลับมาแล้วครับ ความมั่นใจเริ่มกลับมาขาดเพียงแค่ประตูที่หลายคนอยากให้เขายิงได้เพื่อเรียกความมั่นใจ ก็หวังว่าเกมต่อไปเนี่ยจาดอนจะกลับมายิงได้ แล้วก็ทำให้ แฟนๆผีที่เชียร์เขาเนี่ยมีความสุขกับฟอร์มที่กลับมาในครั้งนี้นะครับ เกมนี้เนี่ยเทนฮากละเอียดมากขึ้นในการเปลี่ยนตัวนะครับ ส่งแค่เฟร็ดกับ เวคฮอร์สลงมาแทน มักเซล กับเอริคเซนที่เหลือเนี่ยใช้ 11 ตัวจริงต่อเนื่องไปจนจบเกม มาถึงอองโตนี่มักเซลครับ แม้ว่าจะไม่มีชื่อเป็นผู้ทำประตู แต่เป็นเกมที่ดีมากเกมหนึ่งของมักเซล ในการกลับมาเล่นตัวจริงต่อเนื่องนะครับ จริงๆเกมเจอเซบีย่าเกมที่แล้วเขาก็เล่นได้ดีแล้วครับ แต่ผมว่าเกมนี้ดีกว่า เพราะว่ามักเซลเนี่ยครองบอลเหนียวแน่นมาก แย่งบอลยากออกซ้ายออกขวาตลอดไม่ใช่กองหน้าที่ยืนค้ำเพียงอย่างเดียวมาเชื่อมกับเพื่อนด้วย แล้วก็แก้ไขปัญหาที่เคยโดนบ่นจากแฟนๆนั่นคือเรื่องของการไม่ไล่บอลเสียบอลแล้วยืนนิ่งเหม่อลอยนะครับ ตอนนี้มักเซลเวลาเสียบอลพยายามแย่งคืนมาครับ ลูก 1-0 ก็ต้องบอกว่าอองโตนี่มักเซลเสียบอลไปแล้ว แต่เขาไปบีบแย่งคืนมา บอลไปถึงบูโน่บูโน่จ่ายเร็วมามักเซลยิงติดเซฟแล้วก็อันโตนี่ซ้ำเข้าไป อองโตนี่ร่างใหม่ 2023 ครับ ดีเกือบทุกอย่างแล้วขาดเพียงอย่างเดียว ขออย่าเจ็บบ่อยครับ เล่นให้ต่อเนื่องนานๆ หวังว่ามักเซลร่างนี้จะถึงท้ายฤดูกาลจนจบซีซั่นเลยครับ เพราะว่าเทนฮากนั้นใช้อย่างทะนุถนอมมากไม่ใช้หนักเกินไป วันนี้เล่น 70 นาทีโดยประมาณแล้วก็ถูกถอดออกไปพัก และสิ่งที่อองโตนี่มีแฟนๆชื่นชอบคือการเชื่อมกับเพื่อนครับ ให้แล้วไปทำชิ่ง 1-2 พยายามมองหาเพื่อนก่อนตลอดนะครับ มาถึงแอนโทนีตัวตึงครับ ที่อาจจะโดนวิจารณ์มาก่อนหน้านี้ว่ายิงเองมากไป ไม่จ่ายให้เพื่อน วันนี้ก็ต้องบอกว่ามียิงเองเหมือนกันครับ แล้วก็หลุดกรอบไปอย่างน่าเสียดายหลายลูก แต่ว่าสิ่งที่เขาทำให้กับทีมแล้ว แล้วก็ลบคำสบประมาทได้คือยิงประตูได้พร้อมแอสซิสต์ครับ 1 ประตู1แอสซิสต์ในเกมนี้ ลูกยิงซ้ำที่อองโตนี่มักเซลยิงติดเซฟเคลนาบาสก็บอกว่าจมูกไวครับถึงบอลก่อน แล้วก็ซ้ำเข้าไปเป็นประตูเบิกร่องให้ยูไนเต็ด แล้วก็ลูก 2-0 เนี่ยจังหวะจ่ายให้ดาโลแบบเนียนกริบครับหักข้อหลุดเข้าไปนะครับยิงเสียบมุมผ่านนาบาที่เหนียวหนึบมาทั้งเกม ฟอร์มของแอนโทนีสามารถกดดันกองหลังของฟอเรสได้เยอะมาก กองหลังเนี่ยมีแหยงมีกลัวหรือมีเกรงขามแน่นอนครับจังหวะที่เลี้ยงกินตัวเชื่อมกับแบ็คแล้วก็ไปด้วยความเร็วทักษะความสามารถเฉพาะตัวดีนะครับและสิ่งที่หลายคนคาดหวังให้เราเล่นทั่วสนามนะครับเจาะทางขวาได้เจาะทางซ้ายได้เจาะตรงกลางได้ก็ต้องบอกว่าอันโตนี่มีส่วนด้วยที่ทำให้สิ่งนี้ยูไนเต็ดมีและจับทางยากขึ้นในจังหวะขึ้นเกมรุกข้อมูลตึงๆของพลพรรคผีแดงครับที่ทำให้เด็กผีเนี่ยเชียร์กันแบบเข้มข้นต่อเนื่องจนถึงท้ายฤดูกาลและมีความหวังกับอีก2แชมป์รวมถึงการลุ้น top four นะครับเดวิด เดเคอาเก็บ clean sheet 14 นัด ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้แล้วมากที่สุดอยู่ในขณะนี้แซงหน้านิกโป๊ปของนิวคาสเซิลลุ้นรางวัลถุงมือทองคำส่วนอันโตนี่ครับ 8 ประตูกับ2แอสซิสต์ในสีเสื้อปีศาจแดงฤดูกาลแรกภายใต้การคุมทีมของอริเทนฮากรอยคีนกล่าวชื่นชมบรูโน่ แฟร์นันเดสครับบอกว่าเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมจริงๆกองหน้าเนี่ยชื่นชอบบอลจากเขาแน่นอนครับแล้วก็มีไม่กี่คนที่จะจ่ายบอลแบบนั้นได้และปีศาจแดงในเก็บคลีนชีทในฤดูกาลนี้ 24 เกมในทุกรายการครับมากที่สุดใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรปและท้ายที่สุดกำลังใจเต็มเปี่ยมแน่นอนสำหรับพลพรรคผีแดงที่รอเชียร์เกมกลางสัปดาห์ศึกยูโรปาลีกครับเอริคเซ่นบอกแล้วว่าเราต้องการจะไปล้างแค้นเซบีย่าถึงที่สเปนนะครับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเรา เชียร์ปีศาจแดงเคียงข้างกันต่อไปครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้มันอยู่แต่ทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกันผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ รวมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกันและหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ